สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม SummonersWar Lost Centuria นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ donate ทั้งทางหลังไมค์แล้วก็ทาง True Wallet ด้วยนะคะ โอเค วันนี้นะแม่บ้านจะมาเล่นเกม SummonersWarLostCenturia นะคะ ซึ่งเป็นเกมเหมือนแบบจะเรียกว่าภาคต่อหรือภาคแยกหรืออะไรดี เอาเป็นว่าเป็นเกมแยกจาก SummonersWar แต่มันเป็นเกมที่เหมือนอยู่ในจักรวาลเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าตัวละครมันก็มาจาก SummonersWar เลยนะ ซึ่งเกมนี้แม่บ้านเคยเล่นเมื่อหลายปีมาก น่าจะแบบ 5 ปีได้แล้วมั้ง แล้วก็ไม่ได้เล่นอีก แม่บ้านไม่รู้เหมือนกันนะว่าเกมเปิดมากี่ปีนะคะ อาจจะให้ข้อมูลผิดไปต้องขออภัยด้วย ก็วันนี้จะพามาดูนะคะ ซึ่งเมื่อกี้ที่แม่บ้านเปิดไปนะคะ มันจะเป็น เราไปลงเหมือนกับคล้ายๆ PVP กับคนอื่นนะคะแล้วก็จะให้แต้มมาแล้วก็มาเปิด ซึ่งตรงซับมอนตรงส่วนนั้นนะคะ ที่เป็นหีบนะ เมื่อเราเอาแต้ม เกียรติยศอะไรเนี่ยไปเปิดนะคะ มันจะให้ตัวที่เรามีอยู่แล้วจนถึงระดับเป็นสีม่วงหรือว่าฮีโร่นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เกี่ยวกับเกมนี้นะคะ แม่บ้านไม่รู้จะเรียกว่าแนวอะไรดี จะเรียกว่าแนวแบบ tactical หรออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจนะคะ ก็คือขออภัยด้วย อันนี้อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเป็นแนวยังไงดีเนาะแต่ว่าเกมเนี่ยก็จะมีแบบเห็นไหมคะ มีการจัดธงจัดทีมนะคะ แล้วก็ เราไปโหมดท้าดวล แล้วก็เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะคะ เพิ่งเปิดวันนี้เลยวันที่ 29 เมษายน 2564 ด้วยกันนะคะ เปิดตอน 10 โมงเช้าเนาะ อ่ะแม่บ้านพอมันเปิดปุ๊บแม่บ้านก็เลยมาทำคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านพาไปดูโหมดท้าดวลกันนะคะ ก็จะมีแมตช์จัดอันดับตรงนี้นะคะ ซึ่งถามว่ามีสู้กับ มอนทั่วไปธรรมดาไหมมีนะคะ แต่ว่าเราจะต้องเล่นตรงโหมดนี้ให้ไปถึงระดับหนึ่งก่อนนะคะ ถึงจะสามารถไปเปิดโหมดแบบสู้มอนธรรมดาที่ไม่ใช่คนได้นะคะ อันนี้ก็จับคู่ผู้เล่นแล้วนะ ดูจากตัวละครฝั่งนู้นมีฮีโร่2ตัวก็คือระดับสีม่วง2ตัวแม่บ้านไม่น่าจะ <laughs> สู้เขาได้อะเขาน่าจะ damage เยอะ แต่ลองดูนะคะ ก็คือมันจับคู่ให้เราเองอัตโนมัตินะ แต่ทีนี้แม่บ้านไม่รู้ว่าเหมือนกับต่างคนต่างสู้กันเองหรือว่าฝั่งนู้นเขาจะแบบเขาก็คือผู้เล่นคนหนึ่งอะแต่ไม่รู้ว่าเป็น bot หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ bot ในที่นี้หมายถึงว่าเขากดมือแบบ fight กับเรา real time จริงๆ หรือว่า สุ่มมาแล้วมันก็ auto skill ให้คู่ต่อสู้เรานะคะ อันนี้แม่บ้านก็ยังไม่รู้ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะ เรามาดูกันแต่แม่บ้านคิดว่าแม่บ้านไม่น่าจะชนะเขาอะ เดี๋ยวแม่บ้านจะไม่ยอมแพ้ เราจะต้อง แล้วก็เกมนี้นะคะ มันก็จะมีเห็นนะ มันจะมีเหมือนกับเป็นการ์ดมาให้เราเนาะ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็คือ skill นะคะ จะมี skill ของ summoner ของเรา แล้วก็มีของตัวเราเองที่เป็นผู้ร่ายด้วยนะคะ ถ้าไหนที่ไม่มีหน้าตาของ monster เห็นปะก็คือมันจะเป็น skill ของตัวเราเอง ซึ่งมันก็จะแบบสุ่ม เหมือนสุ่มการ์ดขึ้นมาให้เรานะคะแต่การ์ดตรงสีอันนี้เราสามารถกดได้หมดเลยนะเราก็ต้องเรียงเราก็ต้องคิดเอาเองว่าจะกดอันไหนยังไงแล้วก็มีการเคาน์เตอร์ด้วยนะคะก็คือเหมือนฝั่งนู้นกด skill อยู่เราสามารถกด skill สวนได้เลยก็จะแบบมีก็คือเคาน์เตอร์ซึ่งหลอดสีเขาสียังไงอะสีฟ้าฟ้าขาวขาวข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าหลอด mana นะคะก็คือแต่ละอันก็จะกิน mana ไม่เท่ากันนะคะ ถ้าเราไม่มี mana ตรงนี้เราก็ไม่สามารถใช้การ์ดนั้นๆได้เนาะ มันก็จะขึ้นมาให้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะตัวเกมเองก็ monster อะไรก็จะมีแบบมีสายแท้งสายตีสายโจมตีสายสนับสนุนแล้วก็สาย heal นะคะก็มีหมดแล้วก็มีธาตุด้วยมีเรื่องการแพ้ธาตุด้วยนะคะก็จะเป็นไฟชนะ ดินชนะน้ำน้ำชนะไฟอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีแสงมืดด้วยนะเท่าที่เห็นนะ ซึ่งตัวนี้ตัวเกมก็เพิ่งจะเปิดนะคะทุกคน ก็คือแม่บ้านไม่รอดจริงๆด้วยอ่ะ โดนเขาตีเอาตีเอา เสียใจ เอือไม่รอดนะคะแมตช์นี้ แมตช์แรกมาก็แพ้ทุกคนดูซะแล้ว มาค่ะมาดูแมตช์ต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็มันจะยังไงดีมันอยู่ที่ตัวละครด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงแบบการ์ดที่เราได้แล้วก็เหมือนจังหวะที่เรากด skill ของ monster อะไรประมาณนี้นะคะซึ่งโอ้อันนี้ก็น่าจะสูสีกันอยู่ อ๋อ ใช่ใช่น่าจะสูสีกันอยู่แล้วก็สำหรับเกมนี้นะคะแม่บ้านจะขออนุญาตพูดไปเรื่อยๆเนาะก็สำหรับเกมนี้จะมี monster ทั้งหมดประมาณ จะเรียกว่า5ระดับได้ไหมเพราะว่ามันจะมีเป็นสีขาวขอเทียบเป็น1ดาวนะคะแล้วก็สีเขียวก็เหมือนแบบ2ดาวแล้วก็ เอ๊ะเดี๋ยวก่อน น่าจะมีแค่4ป่ะเพราะว่ามันมีขาวเขียว ฮีโร่ก็คือสีม่วงแล้วก็มีตำนานจะเป็นสีทองอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีประมาณ4ระดับเนาะ ประมาณนี้ โอเค แมตช์นี้น่าจะได้อยู่แต่เราก็ยังวางใจไม่ได้นะบางทีก็แบบเหมือนจะชนะสุดท้ายก็แบบไปแพ้อะไรอย่างนี้นะคะส่วนก็เฮ้ยมาลุ้นกันนะคะทุกคน เย้ชนะแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับโหมดท้าดวลนะคะ ที่ต้องสู้กับคนอื่นนะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เวลาเราเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีให้แบบของรางวัลมาให้เราเรื่อยๆนะคะ เราก็ไปกดรับมี quest อะไรให้ด้วยเนาะในบ้านรู้สึกว่าเอ้ยเกมนี้แปลกดีสนุกดีนะคะ มันก็ดูเหมือนจะไม่มี auto นะคะ แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีก็น่าจะเป็นแนวแบบว่าที่เราจะต้องใช้ฝีมือกดเองอะไรเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วก็ยังมีแบบมันก็มีอะไรอะอาณาเขตนะคะ มีเป็นศูนย์รับคำร้องภารกิจนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันหน่อย ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ แต่ว่าเกมนี้ดีตรงที่อย่างที่บอกมีภาษาไทยด้วยนะคะฉะนั้นถ้าหลายๆคนที่อยากได้เกมภาษาไทยก็เกม SummonersWar Lost Centuria ก็เป็นทางเลือกที่ดีทางหนึ่งก็ อันนี้เหมือนเราจะ เท่าที่แม่บ้านไปดูมาก็คือส่ง monster ไปตามที่เขาเขียนไว้ข้างบนนะคะ ก็คือจะทำให้จบง่ายขึ้นเราก็มีโอกาสจบง่ายนะ รู้สึกว่าของรางวัลเนี่ยมันจะเป็นขวดผงอะไรสักอย่าง ซึ่งขวดผงอันนี้เอาไป craft ขวดผงอันนี้นะคะ เอาไป craft เป็น rune นะคะ ซึ่ง rune ก็เอามาใส่ monster เรานั่นเองนะคะ เพื่อให้เหมือนแบบอารมณ์เหมือนใส่ชุดเกราะให้มันแต่ว่าเกมนี้เขาเรียก rune เนาะเอา rune มาใส่ monster จะได้ทำให้ monster เก่งขึ้นนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นวิธีหา ที่ craft rune นะคะ ในวิธีหนึ่งเนาะส่วนร้านค้าเวทมนต์นะคะ รู้สึกว่ามันข้างในเนี่ยมันจะเป็นแบบ น่าจะเอาไว้ให้เราไปอัปเกรดตัวละครเนาะเพราะว่าเกมนี้เราจะอัปเกรดตัวละครนั้นเราต้องมีเหมือนตัว sup นะคะ ซึ่งมันจะแบบพอ sup แล้วมันก็จะเหมือนแบบเป็นชิ้นส่วนให้เราก็เอาไป up level อะไรแบบนี้นะคะ เราจะอัพอะไรได้เราจะต้องมีตัวซ้ำก่อนนะคะ ถึงจะสามารถ up level ของตัวละครเราได้เนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้แม่บ้านก็เล่นจนมีหนังสือเวทมนต์ครบ10เล่มแล้ว ขอเรียกว่าหนังสือเวทมนต์แล้วกันนะ ซึ่งแม่บ้านก็จะมาเปิดได้นะคะ ซึ่งถ้า summon ครบแบบว่า100 รอบก็คือจะได้ ตัวในตำนาน1ตัว นะคะ ซึ่งตอนนี้เรามาลุ้นกันนะแม่บ้านจะเปิดแล้ว วิโอ้ สีนี้นะคะ สีส้มๆทองๆนี่คือตัวในตำนาน ถ้าเป็นสีม่วงก็คือตัวฮีโร่นะคะ แล้วก็ตัวหายากก็จะเป็นสีเขียว ส่วนที่เป็น ลุงอ่ะลุงตรงกลางแล้วก็เป็นดำๆเทาๆนะคะอันนั้นก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร skill ของตัวเราเองนะคะ ที่ไม่ใช่ monster อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันแม่บ้านขออนุญาตเปิดทั้งหมดเลยนะคะ โอเคโหน้องเนี่ยจะมีระดับธรรมดา แต่ตัวธรรมดาจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะ ก็ต้องดู skill กันไปด้วยนะคะกิฟฟอนชื่อเบอร์นาร์ด สวยจัง อันนี้คอลีน ตอนนี้ก็โอ้ ตัวอะไรนี้นางไม้ใช่ไหม ตัวนี้ชื่อคาลี่เป็นระดับหายากนะคะโอ้ แซ่ชื่อฮาวานี่ตัวฮีโร่ก็คืออุ้ยเปกาซัส สวยจังวู้ โอ้ยนี่ไงตัวในตำนานเอลินอร์ร่างมนุษย์นะคะเหมือนตัวนี้จะมี2ร่างแสดงว่าต้องมี2ร่างเราไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ ว้าว แต่มันก็มีหิน skill ด้วยคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เวลาเราเปิดแบบ10ครั้งนะคะอันนี้มันจะแบบคูณมีคูณให้เหมือนมันจะสุ่มให้นะฉะนั้นแนะนำถ้าจะเปิดอะเปิด10ครั้งดีกว่าอย่าเปิดทีละครั้งเลยเนาะโอ้โหแม่บ้านได้แบบตำนานมาเฉยเลยทุกคนอย่าเพิ่งสาปแช่งแม่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวแต่ละตัวเป็นยังไงแล้วก็มันเป็นสาย sup สาย สายอะไรนะสายฮิ้วหรือว่าสายโจมตีหรืออะไรยังไงนะคะโอเค อ่ะมาดูกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนี้เป็น โฮลีฮอนร่างมนุษย์นะคะตัวนี้จะเป็นสาย ฮิวเนาะเป็นฟื้นฟู HP ของพรรคพวกทุกตัวอีกทั้งยังปลดเอฟเฟกต์ของ skill แล้วก็เพิ่มอัตราต้านทาน cri นะคะแล้วก็มีร่างเปกาซัสหรอหรือคนละตัวกันแม่บ้านก็ไม่รู้นะคะเป็นเอลินอร์สัตว์ในตำนานนะคะไม่รู้อันนี้แม่บ้านไม่รู้เงื่อนไขในการใช้ทั้งสองร่างนะแบบมันเป็นตัวละครเดียวกันใช่ไหมแต่ว่ายังไงเอ่ยไม่รู้เดี๋ยวต้องไปศึกษาเพิ่มนะคะได้เนาะได้เฉยเลยได้เฉยเลยสวย อันนี้เป็นอ๋ออันนี้ชื่อ skill เมื่อกี้แม่บ้านมันคือชื่อ skill ทุกคนตอนนี้ตัวฮาวานะคะก็เป็นสายโจมตีธาตุไฟเนาะตัวเซ HM มากเลย โอเคอัพจะหน่อยเห็นป้าต้องมีแบบมันจะมาต้องไปเปิดอะต้องไปเปิดแล้วมันจะให้มาประมาณนี้นะคะแต่ยังไม่รู้แต่ว่าน่าจะมีวิธีการหาการอัพตัวละครเพิ่มอีกอะตัวนี้โจมตีโดยไม่สนพลังป้องกันโอ้โจมตีธาตุไฟเหมือนกันโอ้ยเจ๋งเนี่ยถึงแม้จะเป็นระดับแค่หายากแต่ก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวลองจัดทีมแล้วไปลองสู้กันดูนะคะว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ไปเลย let's go เนี่ยถึงได้บอกว่ามันอยู่ที่การจัดทีมด้วยนะ เดี๋ยวบ้านต้องไปจัดทีมใหม่ทีมนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> แต่ไม่ใช่ว่าจะเอาตัว5ดาวออกนะ ไม่เอาออกแน่นอน น้องสวย แต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะรอดแล้วนะคะ โอ้น้องกลายร่างเป็นเปกัสซัสเฉย หรือเงื่อนไขคือถ้าอยู่ตัวเดียวจะกลายเป็นเปกัสซัสหรือเปล่า แต่ก็ไม่ไหวอยู่ดีนะคะ สูสีเขาอยู่แต่ว่าเขา damage จัดจ้านกว่าเนาะแม่บ้านจะต้องไปจัด damage มาใหม่แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแพ้ รอบนี้แพ้ไม่เป็นไร โอเคค่ะ หลังจากเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เราจะสามารถมาเล่นโหมดลุยเดี่ยวได้นะคะ ก็คือมันจะไม่ได้เจอคนนะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นด่านธรรมดาปกติทั่วไปนะคะ ก็มานี่ดูศูนย์บัญชาการนะคะ เดี๋ยวเราสู้กันเลย สักหนึ่งรอบนะคะ ก็จะเป็น auto ให้ด้วย รู้สึกจะมี auto ให้นะตรงส่วนนี้นะคะ ก็ลองดูกันได้นะทุกคน ก็ นี่นะคะ ก็คือจะเป็นสู้ แต่แม่บ้านไม่รู้มันจะมี auto ให้เราหรือเปล่านะ แต่ดูทรงเราไม่น่าจะมีนะคะสำหรับเกม SummonersWar Lost Century นะ แต่แม่บ้านชอบนะ คือถูกใจอยู่เหมือนกัน สนุกดีค่ะ ก็มันต้องใช้หัวคิดนิดนึง ต้องใช้หัวคิดเลยแหละ คือเวลาจะตีจะอะไรเงี้ย ก็ต้องใช้นิดนึง ประเมินนิดนึง เพราะว่าแต่การ์ดเนี่ย ถ้ามันมาให้แบบไม่ถูกเวลาก็อดอยู่ดี โอเคค่ะ ก็วันนี้ก็จะแบบรีวิวไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังมีอะไรต่อก็จะพามา ดูกันเรื่อยๆเนาะสำหรับเกมนี้แม่บ้านคิดว่าก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าอาจจะข้อเสียคือไม่มี auto แต่ข้อดีก็คือทำให้เราสนุกแล้วก็ตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ หัวกันนิดนึงนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับโหมดนี้เนาะก็จะไม่ใช่โหมดที่เจอคนนะคะ จะเป็นสู้แล้วจะตะลุยด่านเก็บ point เก็บนี่เก็บนู่นไปเรื่อยๆแหละ โอเค ถ้ายังไงก็ ค่ะ อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ comment พูดคุยกับแม่บ้านได้นะคะ เล่นเกมนี้แล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงเลยบอกกันได้เนาะ แล้วไว้เจอกันนะคะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย